ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพาดสามสามครับผมวันนี้เช้านี้ก็อยู่ที่อู่ พี ที Auto Service นะครับผมช่างหมูครับผม ให้น้องแก่ตรวจเช็คดูครับที่มีน้ำมัน อ่าซึมๆออกตรงเครื่องนะครับว่าออกมาจากจุดไหนยังไงนะครับผมตอนนี้ก็ถึงอู่แล้วครับน้องแก่ก็กำลังรื้อพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผม เพื่อจะเปิดดูนะครับผมไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับตอนนี้น้องแก่กำลังรื้ออยู่นะครับ น้องแก่ก็ดูแลคันนี้ตลอดครับ กำลังหาอยู่ครับเจอไหมแก
เยอะกว่านี้
ฮะ
เยิ้มเยอะเลยเนี่ย
เออ จากอะไรอ่ะ สรุปแล้วอ่ะ มันเยอะแล้วอ่ะมา
วิ่งเยอะ
ดูนะครับ ใช่ตรงที่มันบอกว่ารั่วปะ
อืมออกข้าง ลงดำ
น้องแกกำลังหาอยู่ครับเจ็ดใจเย็นนะครับน้องแกจะเจอไหม น้องแกบอกเยอะแล้วครับ น้องแกบอกว่าเยอะแล้ว เนี่ยเป็นเครื่องเบนซินนะครับผม สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ ครับผม หรือบงหรือเบาะอะไรออกหมดแล้วนะครับนี่ครับน้องแกก็ มานี้ครับเครื่อง เครื่องก็เลอะด้วยครับไม่เคยยังไม่เคยล้างเลยครับผม ก็เดี๋ยวให้ลองให้น้องแก่จัดการดูก่อนนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตความคืบหน้านะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันครับช่องแสบเนินพัดสามสามนะครับผมแล้วขอขอบคุณทั้งสี่ร้อยยี่สิบห้าคนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมไงคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ